สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ CHANNEL วันนี้เราจะมาทำหมูสวรรค์นะครับผมสูตรเด็ดนะครับอร่อยนะครับนี่สีสวยๆแบบนี้ไม่ได้ใส่สีเลยละครับท่านผู้ชม สีธรรมชาตินะครับทำอย่างไรให้สีสวยแล้วก็อร่อยนะครับหมูสวรรค์นะครับผม แล้วก็หมูแดดเดียวนี่ผมทำลงคลิปไปแล้วนะครับผมท่านใดอยากดูหมูแดดเดียวก็เข้าไปดูย้อนหลังได้เนาะแต่วันนี้เราจะมาทำ หมูสวรรค์นะครับผม ไปดูกันเลยนะครับ ครับเราก็จะนำเนื้อหมูนะครับมาหั่นเป็นแผ่นบางๆนะครับเราเอาหั่นให้ได้บางๆนะครับท่านผู้ชมเราแล่เป็นบางๆแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปหมักนะครับในสูตรหมูสวรรค์ของจ๊ะเอ๋นะครับอร่อยมากไม่ใส่สีไม่ใส่สารนะครับสีธรรมชาติมากเลยครับ ครับท่านผู้ชมเราจะหั่นบางๆนะครับนี่นะครับเราจะแล่บางๆประมาณนี้นะครับผมสเปคของผมนะครับก็จะใช้หมูบางๆนะครับประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราหมักเสร็จหั่นเสร็จเราจะไม่หมักกันนะครับ เมื่อหั่นเป็นชิ้นเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใส่เกลือประมาณ1ช้อนนะครับ1ช้อนโต๊ะ1ช้อนกินข้าวเรานะครับท่านผู้ชมเกลือเราไม่ใช้เยอะนะครับเราจะเน้นน้ำตาลเนาะหมูสวรรค์จะออกหวานนะครับผม สูตรของจ๊ะเอ๋เนี่ยเนื้อหมู2กิโลนะครับสูตรนี้นะครับเนื้อหมู2กิโลใช้น้ำตาล4ขีดนะครับโลเดียวใช้2ขีดนะครับผม เกลือ1ช้อน1ช้อนกินข้าวเรานะครับ จะใส่ผงชูรสหรือไม่ใส่ผงชูรสก็ได้นะครับตามชอบเลยนะครับสูตรนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าทำขายแนะนำให้ใส่นะครับเพราะว่าอาจจะเพิ่มรสชาติที่อร่อยนะครับผมก็ใส่พอประมาณเนาะเดี๋ยวเราก็จะ ใส่พริกไทยนะครับโขลกนะครับ ขออภัยครับไม่ใช่พริกไทยนะครับเม็ดผักชีนะครับประมาณ1ทัพพีครับท่านผู้ชมแล้วเราก็จะโขลกนะครับพอแหลกนะครับ ไม่ต้องโขลกละเอียดมากนะครับผมเอาแค่พอ หยาบๆนะครับพอให้ เม็ด ผักชีนะครับเม็ดผักชีเนี่ยมีกลิ่นหอมแล้วก็พอจะบุบๆนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องละเอียดมากนะครับ ขออภัยภาพอาจจะสั่นๆเนาะมือซ้ายถือกล้องนะครับกล้องโทรศัพท์นะครับมือถือ ทำ YouTube ด้วยมือถือเครื่องเดียวครับขอบคุณที่รับชมนะครับท่านผู้ชม กดติดตามให้กำลังใจจ๊ะเอ๋ด้วยนะครับผมนี่นะครับประมาณนี้เนาะแล้วเราก็นำไปใส่นะครับ คลุกเคล้ากันในส่วนผสมนะครับ ใส่เม็ดพริกไทยโขลก1ทัพพีนะครับเม็ดพริกไทยอีกแล้วเม็ดผักชีครับผม <laughs> เตยตลก ครับเราจะเพิ่มสีสันนะด้วยใส่ซีอิ๊วนะครับเราไม่ใส่สีนะครับซีอิ๊วประมาณ1ช้อนนะครับผม1ช้อนโต๊ะนะครับ นี่นะครับเราก็จะนวดนะครับใช้มือนวดหรือจะมีเครื่องนวดก็ใช้เครื่องนะครับท่านผู้ชมให้คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ ครับเมื่อเรานวดนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สีของหมูนะครับจะเข้ากันนะครับกับเครื่องหมักแล้วก็ ซีอิ๊วนะครับเป็นสีที่ธรรมชาติมากเลยนะครับ ไม่ได้ใส่สีผสมอาหารนะครับ หรือบางท่านอาจจะสะดวกใช้สีผสมอาหารก็ได้นะครับ สูตรไม่ตายตัวแต่ว่านี้หมูจะเป็นสีธรรมชาติครับ ยิ่งเวลาตากแห้งนะครับ สีจะสวยมากนะครับ เวลาใส่ซีอิ๊วนะครับ เพิ่มความหอมแล้วก็รสชาติให้กับหมูสวรรค์นะครับ สูตรจ๊ะเอ๋นะครับ CHANNEL นะครับ เดี๋ยวหมักไว้1ชั่วโมงนะครับ แล้วก็นำไปตากนะครับ แต่ว่าถ้าได้1คืนจะดีมากนะครับท่านผู้ชม เรียบร้อยแล้วเราก็นำมาตากนะครับ ผมเราตากแดดเดียวนะครับท่านผู้ชม แล้วเนื้อจะมีความ อร่อยมากเลยล่ะครับ ผมมีแดดเดียวด้วยนะครับ เป็นหมูแดดเดียวนะครับ ติดมันจะอร่อยมากเนาะสำหรับผมนะผมชอบแล้วก็มีลูกค้าบางท่านชอบ ติดมันบางท่านไม่ชอบติดมันก็จะคัดแยกให้นะครับผมแต่ที่บ้านชอบติดมันแล้วก็มีลูกค้าหลายท่านชอบติดมัน แต่เนี่ยสูตรนี้นะ จ๊ะเอ๋ให้เป็นของขวัญเลยนะครับทำกินทำขายได้เลยครับท่านผู้ชมเพราะว่าที่บ้านจ๊ะเอ๋ก็ทำกินทำขายนะครับผม มีหลากหลายสินค้าหลาย ๆ ท่านที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปลาแห้งปลาตะเพียนนะครับปลาซิวแต่จะเป็นปลาซิวนี่จะเป็นช่วงฤดูหนาวนะครับท่านผู้ชมช่วงฤดูนี้จะไม่มีนะ เสียงลมแรงอาจ จะทำให้ไม่ได้ยินบ้างเนาะขอโทษขออภัยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ สูตรนี้ง่าย ๆ นะครับ ผมได้แดดเดียวแล้วเราก็นำไปทอดนะครับ ผมทอดไฟอ่อนๆนะครับ หมูแดดเดียวแล้วก็หมูสวรรค์นะครับ สูตรของจ๊ะเอ๋นะครับอร่อยมากทำกินทำขายได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ CHANNEL ด้วยนะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ครับผ่านไป1แดดนะครับ เราก็จะนำมาบรรจุนะครับ แพ็คขายได้เลยนะครับ ผมนำไปทอดกินหรือทอดขายได้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นหมูสวรรค์นะครับ ผมสูตรจ๊ะเอ๋ทำง่ายๆครับ สีสวยมากเลยนะครับ ผมไม่ได้ใส่สีเลยนะครับ สีธรรมชาตินะครับ ผม ใส่แค่ซีอิ๊วนะครับ สูตรหมูแดดเดียวนะครับ สูตรหมูแดดเดียวก็ลงให้ชมไปแล้วนะครับ ผมใน ไปค้นได้นะครับ สูตรหมูแดดเดียวจ๊ะเอ๋เนาะ นะครับวันนี้มาแจกสูตรหมูสวรรค์นะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับผม